สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ เดี๋ยวพามาดูรถดั้มครับ นี่ครับ ใส่ดินเต็มหมดทุกคันครับ เก้าคัน เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับ หน้างาน ที่เท เดี๋ยวให้รถเถ้าแก่ออกก่อนครับ ครับ เดี๋ยวรถเถ้าแก่ออกก่อนครับ เสี่ยแกะปิดท้ายครับ ไปครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับ นี่ครับ กำลังไล่หลังกันไปครับ ภาพอาจจะสั่นๆ หน่อยครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยครับ อยู่ข้างหลังผมอีกห้าคันครับ ไปข้างหน้าสามคัน รวมทั้งผมเป็นคันที่สี่ครับ เหมือนไปคาราวานเลยครับ รถไถมีร้องไห้ครับ รถไถงานนี้ เพราะว่ารอออกพร้อมกันครับ เพราะว่าไม่รู้จักที่เทครับ ก็สวัสดีไปยังสายจกสายเททุกทีมงานครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ กำลังออกทางแยกครับ เสี่ยเทคคันแรก แล้วก็เสี่ยล่องสายจวด
แล้วก็อันยอง
แล้วก็อันยองครับ คันนี้เสี่ยอันนี่ครับ อยากให้เห็นข้างหลังจังเลย ครับ ข้างหลัง เข้าเกียร์ 3 ใช่ไหม นี่ครับ ถึงที่เลี้ยวเข้าที่เทครับ เข้าไปอีกประมาณ 1 กิโลครับ รถไถไม่รู้มาถึงหรือยังครับ ตอนติดไฟแดงลืมถ่ายครับ กดกล้องไม่ทัน แซงกันอย่างเมามันครับ โอ้ หนองน้ำนี่งามขนาดเลย โอ้ มาเล่นมาแล่นเนาะ ยามมื้อแลงนะนี่ ออกกำลังกายแบบบรรยากาศได้เลย
อ๋อ สวน
ลงงานทางครับ เป็นงานหลวงครับ งาน อบต. ตำบลสีชมพู อำเภอนาแกครับ นครพนม ช่วงนี้ก็งานหลวงก็ค่อนข้าง งานหลวงเข้าครับช่วงนี้ กับเสี่ยต้นครับคันนี้ ทีแรกเสี่ยต้นอยู่หลังผมครับ เส้นนี้ 15 รถครับ โอ้ย เส้นนี้ 15 รถครับ เส้นนี้ เราจะเก็บตัวน้อยก่อนครับ เส้นที่อันนั้นก่อน แล้วก็จะไปลงอีกเส้นหนึ่ง 80 รถครับ เมื่อวานนี้เสร็จไปแล้วเส้นหนึ่งครับ วาน 50 รถครับเมื่อวาน เส้นนี้จะเป็น 15 รถครับ เส้นนี้ จะเก็บเส้นเล็กก่อน เดี๋ยวค่อยลุมเส้นใหญ่ทีเดียวครับ เดี๋ยวรอชมตอนเทครับ ไป รอผู้พามาลงครับทีนี้ ครับ รถดำเรา เดี๋ยวขาดเสี่ยลำเต้ยครับ เสี่ยเต้ยยังไม่เห็นครับ เสี่ยต้นสีวาว ผู้บ่าวโสด รถไถยังไม่เห็นครับ ไปแล้วครับ ไปก่อนสี่คันครับ เอาไปเทตรงถนนขาดครับ สี่คันก่อนครับ ที่เหลือเทตรงนี้ครับ ที่เท นี่ครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ